สวัสดีค่ะวันนี้ นี่ค่ะ <laughs> ของเล่นที่บ้านนะคะ ที่บ้านมีลูกชายอายุห้าขวบกว่าๆค่ะ ของเล่นเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ อันนี้อ๋อแล้วยังมีอีกเยอะนะคะ เพราะว่าไอ้ที่สร้างบ้านนี่คือมีห้องหนึ่งเลยค่ะสำหรับเก็บของเล่นมีเยอะมาก และใครที่อยากมีของเล่นแบบนี้ อยากเก็บของเล่นไว้ เป็นที่เป็นทาง หมายถึงว่าพร้อมที่จะเล่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ควรมีห้องสำหรับให้เด็กไว้เล่นนะคะ เพราะว่าข้าวของอะไรเนี่ยก็จะอยู่ในห้องนี้ทั้งหมด เวลาเด็กมาเล่นก็มาเล่นในห้องนี้จะได้ไม่ต้องหาว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็หาตรงไหนให้แม่ปวดหัวแม่ของตรงนี้อยู่ตรงไหน คือเข้ามาในห้องนี้สามารถหาเจอเลยถูกไหมคะ นี่เป็นของที่ชอบมากพวกแบบนี้ เด็กผู้ชายก็จะชอบแบบนี้ แล้วก็มีไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไดโนเสาร์มาให้ดู ก็จะมีหลากหลายนะคะ ของเล่น อันนี้ก็จะเป็นรถเครนบังคับนะคะ นี่ ซึ่งชอบเล่นมากเด็กเดี๋ยวนี้ก็จะเล่นอะไรเป็นพักๆ นึกอยากจะเล่นอะไรก็เล่น แต่ถ้าเรามีนี่นะคะไดโนเสาร์ แต่ถ้าเรามีห้องในการจัดเก็บของเล่นให้เขาอะค่ะ เขาก็จะมาเล่นที่ห้องนี้ แล้วก็สามารถจัดเก็บของเล่นไว้เป็น อาจจะไม่มีชั้นนะคะ อาจจะเป็นตะกร้าตะกร้า อันนี้คือไดโนเสาร์ อันนี้คือขายของหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไดโนเสาร์อันนี้มีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ แล้วก็จะมีพวกรถไฟ เยอะแยะเลยค่ะ บ้านไหนที่สร้างบ้านก็บ้านไหนมีลูกก็อาจจะทำห้องไว้ให้เด็กๆเด็กๆได้เล่นนะคะ เสริมสร้างพัฒนาการแล้วก็ลดการดูมือถือด้วยค่ะ อ่า มีอะไรอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาโชว์ เดี๋ยวเอาตัวรถไฟมาโชว์ อ๋อ มีเครื่องบิน มีเครื่องบินค่ะ มีเครื่องบินเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเลโก้ค่ะ เลโก้ไดโนเสาร์ ฝึกสมาธิ อ่า ก็คือก็จะรวมอยู่ในห้องนี้ทุกอย่างเลยนะคะ เป็นรถขยะ หรือจะเป็นเครื่องบิน มีทุกอย่างเลย บ้านไหนที่มีเด็กก็ควรที่จะมีห้องนะคะ ส่วนตัวให้เขา เขาจะได้ว่า เออ เขาเนี่ยมีห้องส่วนตัวเหมือนกันนะ แล้วก็มีเวลาเล่นของเล่นอยู่กับเขา นอนที่นี่ได้ หรือทำกิจกรรมที่นี่ได้ โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอก เพราะว่าตอนนี้ก็คืออาจจะมีสถานการณ์เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดหรืออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็สร้างห้องให้เด็กๆ เล่นในห้องนี้ก็ไม่อยากไปไหนเพราะว่าติดแอร์แล้วก็เย็นถูกไหมคะ แล้วก็มีของเล่นให้เล่นต่างๆนานาเลยมากมายเลยค่ะสำหรับใครที่มีเด็กอยู่ที่บ้านนะคะ ก็แนะนำให้มีห้องไว้สำหรับของเล่นเด็กสักห้องหนึ่งนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คนเป็นแม่ก็ พูดไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าเห็นลูกมีความสุขนะคะ แม่ก็มีความสุขเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยบรรดาของเล่นต่างๆของลูกชายนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ